มีหม้อดีได้ได้อยู่ พี่สาว
เอาพร้อมยังพร้อมแล้วเข้าแถวพร้อมแล้วเข้าแถวเลยครับพร้อมแล้วเข้าแถว เข้าแถวเอา ดื่มได้ดื่มได้ครับดื่มได้ เฮ้เฮ้เฮ้ดื่มเลยครับดื่มเลยดื่มเลยฮะ ดื่ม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 เลยดื่มเลย
หนึ่งสองสามอย่าให้หกอย่าให้
ดื่มเลยครับดื่มดื่ม
เอาเลย
อย่าเพิ่งเก็บเงินครับอย่าเพิ่งเก็บเงินอย่าเพิ่งเก็บเงินนะอย่าเพิ่งเก็บเงินอย่าเพิ่งเก็บเงินครับ เต้นก่อนครับอย่าเพิ่งเก็บเงินอย่าเพิ่งเก็บเงิน
โอ้แม่ดอกลำดวนทำไมอ้วน
อย่าเพิ่งเก็บเงินนะครับ ให้ดื่มไปแล้วยกมือขึ้น ย่อพ่อเอาคุณเก็บเงินไปได้คุณเก็บเงินไปเลยครับ คุณเก็บเงินไปครับคุณดื่มแล้วคุณเก็บเงินครับ คุณดื่มแล้วคุณเก็บเงินครับ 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 ซ้ายผ่านผ่าน
เธอมีรักใหม่แต่ยังไม่ลืมรักไอ้คำว่ารักรักรักเราเองจำได้หรือเปล่าความรักเจ้า
เอาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเอาไปเอาดื่มเลย
ต่อไปต่อไปต่อแถวกันไป
เอากระโดดเลยเอาเร็ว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 
คืออะไร เรียบร้อยแล้วเดินออกไปเลยนะครับเอาเลยขอบคุณบอสเป็นอย่างสูง นะฮะ อ่า ไหวไหมไม่ไหวไม่เป็นไรแม่จ๋า
ยอมยอมยอม
ครับ
เอาช่วงนี้ไปน้อยยาวๆไปครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาละเอาละ
ดื่มเลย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 
นับหนึ่งนับสองนับสามกระโดดให้หมดแก้ว
ว้าย เอาดื่มเลยฮะดื่มเลยดื่มเลยดื่มเลย
ว้าว
เร็วเร็วเร็ว
อย่าไปยอม อย่าไปยอมนับหนึ่งนับสองนับสามโอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมด เอาให้หมดเออ
เฮ้ เฮ้
มันสองคน
เฮ้ เอาดื่มแล้วแก้วส่งเลยครับดื่มแล้วแก้วส่งเลย
แค่ตัวเขาได้ทั้งใจเขาได้ทั้งเธอ
เอาไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยฮะ
ตาบัว
เอาเร็วครับเร็ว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 
ฉันได้แค่มอง
ต้องเต้นด้วยต้องเต้นด้วย
เขาได้แค่มองตัวฉัน
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยเร็ว
เธอไป พอเธอไปรักควายอีกตัว เฮียเฮ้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 
โยกหน่อยโยกหน่อย
เดี๋ยวหายไปหัว
เอาไปเลย เดินเดินเลยครับเดินเลยเดินเลยเดินเลย
เอวมาเอวมา กระดกด้วยสิจ๊ะ กระดกด้วยนะหมอ โอเค ไปต่อ
ไม่กินไม่ได้ตังค์ครับไม่กินไม่ได้ตังค์ครับ
ต่อเนื่องกันไปแม่ไม่มียอมกัน
เอาช่วงนี้ขอเสียงคนขี้เมาหน่อยเว้ย
เอาโอเคเร็วๆเลยครับเร็วต้องกินครับไม่กินไม่ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ต่อเนื่องกันเลยนะครับขอบคุณบอสพุทธพงศ์เป็นอย่างสูง
พอแล้วล่ะ แก้วเดียวครับแก้วเดียวแก้วเดียวครับแก้วเดียว
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รัก
เอาเร็ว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 
เพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน
พี่โชค
เหลือต้นกระดีน้ำแข็ง
พี่โชค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ตู่สวรรค์ชั้นโซดาบานแห่งวันเมา เพื่อนกินหาง่าย
เออเอาไปกระดกโชว์
อย่าเกรงใจ
สองสาม
น้ำไม่ดี ต่อเรา ดื่มน้ำอัมพันดื่มน้ำทอนอ่อนลงชง
รับต่อเนื่องเลย
ลงลงเล้ามาเล้ามาลงตกใจ
กระดกไปไปต่อแถวไป
ได้ครับไม่ต้องกลัวผมจะกิน
ในรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โตเล็กยังเมาพอแม้นาเพราะเรายิ้มยืนทั้งสุขของผู้ที่ผู้ละพัก ยืนอยากบอกและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่รัก แดดลมลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช่องช้างจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
ไม่มีรอบสองนะครับนะจ๊ะ รอบเดียวนะจ๊ะ
เขาบอกคอแข็งเหล้าขาวคอยาวเหล้านอกคอกระจอกดื่มไวน์คอสบายดื่มโค้กคอสกปรกแดกทุกยี่ห้อเอาชนเฮ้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 
อันนี้กินยังได้ได้ยังยังใช่ไหมโอเคยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่
เรียบร้อยนะครับ
เอาละแอลกอฮอล์
ครบแล้วครบแล้ว
ไม่พอแม้มรณาเพราะเรายิ้มดื่ม
ครบแล้ว
ผู้ที่ผู้แน่
กินไปยังกินไปยัง
ไม่น่าถาม
ลงลงแก้วชนแก้วริมคอไม่
เหลือสองคนเหลือกี่คนเหลือกี่คนเนี่ย
มีบรันดองชุ่ม
สามคนสุดท้ายพี่
สามคนสุดท้ายใช่ไหมโอเค
จะนำเราไปสู่ภาวะดีรำไรเลี้ยงตัวเลือไทยสหายสุรา
เอาไปเอาไปกระโดดหรือยังกระโดดหรือยัง
หมดแล้ว
กระโดดหรือยังแก้วของใครเอาไม่มีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
โอเคหมดแล้วฮะหมดแล้วหมดแล้วโอเคโอเค
ใจนักเลงใจนักเลง
ฮะอ่าพี่โลกพี่โลกพี่โลกมา พี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อมไหน อ๋อ คณะพี่อ้อมไปคณะพี่อ้อม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วลงไม่ได้แล้วกูพี่อ้อมลงไม่ได้เว้ย
มามึงมาเนี่ยมาเร็วมาเข้าแถวเร็ว พี่ไข่พี่ไข่มาเร็วเข้าแถวเข้าแถวเร็ว
ตัวฉันคุกเข่าสั่งไว้ ใจนักเลงที่ปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ
พอแล้วนักร้องต่อแถวเลย
จะยอมให้สายและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง
มา เพื่อความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา จงโชคดี อย่ามีอะไรเสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเธอต้องเป็นใคร ที่เธอไม่
หนึ่งสองนับเลยนับเลยกี่คนวะ ยังคงอยู่ในหน้าที่ร้องไปเรื่อยๆ
ไอ้ตลกต่อคิวอย่าล้วงกระเป๋ากันเองนะ
ที่ยอมให้สั่งและตัดสิน
ลงลิ้น
ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง
ลงลิ้นไม่ได้
เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปให้ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ
ขอเล่าอีกก
ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่
ที่เธอไม่เอา
สุดท้ายพร้อมกันว่า ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใครว่าไง ที่เธอไม่เอา เฮ้เฮ้เฮ้ เราและนายเราและนาย ขอบคุณบอสพุทธิพงศ์ด้วยครับผม เอาเพลงนี้มอบให้บอสนะครับ ช่วยกันร้องนะครับผม เอาสักเงียบเลย ช่วยกันร้องดังๆครับครอบครัวหาดทรายขาวทุกคนครับผม วันคืนที่เลิกงานจะมีเราสองคน ที่รอเลือสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันอาโหดร้าย สัญญาที่ให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ เอาว่าไงพร้อมๆกันเร็ว อ้าวจากวันนี้ จะมีเราเราและนาย ยาวไปยาวไป จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ขอดังๆอีกครั้งหนึ่ง
หากมีเรา
จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เอายาวไปครับผมชุกิวะ
เด็กชง แก้วแก้วบอสเด็กชงจ๋าดูแก้วบอสด้วย
ทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคือจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเราเราและนาย จงจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ถ้ามีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วันคือ เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จงจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ถ้ามีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วันคือ เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป สุดท้ายว่า เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ขอเสียงกับครอบครัวทรายขาว
โอเคโอเคครับอันนี้ สินน้ำใจจากสยามชัยหาดทรายขาวที่มอบให้พวกพี่ศิลปินตลกนะฮะ มอบ มอบให้พวกพี่ๆศิลปินตลกครับผม ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะฮะทั้งหมดพี่มาสิบเอ็ดคนใช่ไหมครับพี่อ่าถ้าเกิดสิบเอ็ด ฮะ อ๋อ โอเคไม่เป็นไร ถ้าเป็นงั้น ผมขออนุญาตนะพี่นะกินดื่มดื่มทีละท่านละครับพี่อ่าพี่อ่าพี่ดื่มก่อนเลยครับอ่าพี่พี่เป็นคนแรก พี่ดื่มเลยพี่ไม่ต้องถอนหายใจฮะถ้าเกิดถอนหายใจผมนับหนึ่งถึงห้านี่ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
หัวหน้าหัวหน้าก่อน โอ้โหนับไม่ทันแล้วพี่ ไม่ได้นับซะแล้ว
โอเคครับคนที่สองครับเชิญเลยครับ
อ่าคุณ
ขอบคุณมากครับ
หนุ่มซังซุปเปอร์โจ๊กนะครับคนนี้
ครับครับ
จากภาพยนตร์ไอ้แดงสอง
อ่าเลยฮะ ดื่มเลยครับดื่มเลยครับแก้วที่สามดื่มเลยครับดื่มเลยครับ
เอาแล้ว แก้วที่สาม
ขอบคุณมากครับพี่ศิลปินทุกท่านฮะขอบคุณมากจริงๆเดี๋ยวเราสนุกกันต่อเดี๋ยวเราสนุกกันต่อนะครับพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา อ๋อวันนี้แหม่คุณใส่กางเกงในสีแดงมาด้วยนะครับโอ้
ไม่มี
ไม่ไม่ดื่มก่อนครับดื่ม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 ก่อนครับดื่มก่อนดื่มก่อน ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อน ดื่มก่อนครับดื่มก่อนครับดื่มก่อนฮะ อันนี้เขาดื่มได้ไหมได้ดื่มเลยครับดื่มเลยดื่มดื่มดื่มเลยครับดื่มดื่ม เอาเก็บเงินไปเลยฮะเก็บเงินไปเลย
โอ้โห
ดื่มเลยครับดื่มดื่มดื่มเลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เท่าไร
ดื่มเลยครับดื่มเลยครับ โอเคโอเคครับ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋อ โอเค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 
คนสุดท้ายจะพิเศษนิดนึงคนสุดท้าย
เฮ้ยไอ้เป้มึงไม่กินเหล้าพี่
แล้วคนคนสุดท้าย
เป้ไม่กินเหล้า โอ้ เป้ได้เพิ่มเป้ได้เพิ่ม ดื่มเลยฮะดื่มเลยดื่มเลย เป้ดื่มเลย ดื่มครับดื่มครับดื่มดื่มดื่ม
เอาแล้วเว้ย
คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา
โอเคจ่ายจองดื่มเลยครับดื่มเลย ดื่มเลยครับดื่ม
ของเรา
โอ้ยโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอเสียงตบมือเฮ้ย ขอไม่เอาตังค์เรา
ในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เก่งสักเท่าไหร่
สู้ไม่สู้
ใจ
สู้หรือเปล่า
ไหวไหมไหวไหม
ไหว ไหม บอกมา โอกาส
โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ลืมเราผ่านไปกี่ครั้ง ได้แต่ใจโอบกอดวันไหว อาจจะมีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมพอใจ เอาขอเสียงหัวเราะหาบ้านเขาหน่อยเว้ย
ยัง
เสียงดังนี้หน่อยเร็วเสียงดัง
มามาดื่ม
อะไร
เอาไป ดื่มดื่มดื่ม
อะไร
อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาชมก่อนเงินยังไม่หมดครับเงินยังไม่หมดเงินยังไม่หมดนะครับเงินยังไม่หมด
สู้หรือเปล่า
ไป ไปที่งานไหนอ่ะอ๋อเครื่องไฟ โอเคครับเชิญเลยครับ
โอกาส
เราไว้พวกเรามีชัยชนะกันต่อไป ศรัทธาความศรัทธาที่มีให้
ขอบคุณทุกท่านด้วยครับผม
เอาแล้วถึงคิวนักดนตรีมาแล้วเอานักร้องมาแล้ว
เอาให้หมดเอาให้หมด